สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้รินจะพามานึ่งข้าวเหนียวเด้อจ้า เรามาดูกันจ้าเพื่อนๆ ว่านึ่งแบบไหนเราจะข้าวจะนิ่มจะบ่ติดมือเนาะจ้า แล้วก็ตั้งหม้อข้าวแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ พอน้ำเดือดเราก็ใส่หวดใส่อะไรลงไป พอนี้ข้าวก็เริ่มสุก สุกด้านหนึ่งแล้วก็มากลับด้านเนาะจ้าเพื่อนๆ กลับด้าน แล้วเราก็เอาข้าวไปวางไว้ที่หวดเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็เอาช้อนมาเขี่ยๆ เนาะจ้ะเพื่อนๆ เขี่ยให้อายร้อนเขาออกเนาะจ้ะ แล้วกลับด้านมาแล้วน่ะ พอเราเขี่ยเสร็จแล้ว เราจะเติมน้ำไปแก้วหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะเป็นน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว น้ำเย็นก็ได้ หรือน้ำอุ่น หรือน้ำร้อนก็ได้เนาะจ้ะ แก้วหนึ่งต่อข้าวเหนียว 1 กิโล พอเราใส่น้ำไปนี่แหละ จุดเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนๆ ใส่น้ำไปแก้วหนึ่งเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชไป 1 ช้อนชาเนาะจ้ะ อันนี้รินเอาช้อนพลาสติกมาตวงเนาะจ้ะ ได้เหมือนกัน ขนาดเดียวกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ พอนี้เราก็ปิดฝานึ่งต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีเนาะจ้ะเพื่อนๆ พอเรานึ่ง เรานึ่งไปอีก พอนี้เราก็มาใส่ติ๊บ เอามาใส่ติ๊บเนาะจ้ะ ข้าวก็จะบ่ติดหวดเนาะจ้ะเพื่อนๆ บ่ติดหวด บ่ติดติ๊บ แล้วก็บ่ติดมือเนาะจ้ะ กินก็อร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ สูตรนี้ที่แม่ค้าเขาเจ้าทำขายเนาะจ้ะ ทำขายที่ว่าขายข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวหมูปิ้งน่ะ ที่เรากินข้าวจะบ่ติดมือเนาะจ้ะเพื่อนๆ